การที่เราจะทำให้ครอบครัวมีความสุขอบอุ่นเนี่ย ควรทำยังไงก็เพื่อนกันนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็ได้พูดคุยกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าแบ่งปันนะคะ ก็คือการที่เรา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แต่พอเรากลับมาถึงบ้านเราก็ลืมไปว่าเราก็เป็นแค่แม่คนนึงหรือเป็นแค่สามีคนนึงนะคะ แล้วเราส่วนมากคนบางคนก็จะลืมนะคะ มีคนทำนู่นทำนี่ให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ติดแบบใช้ใช้ใช้คนนู้นลูกน้องก็จะมาช่วยทำใช่ไหมคะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ลูกก็ไม่ใช่ลูกน้องนะคะ ภรรยาก็ไม่ใช่ลูกน้อง หรือสามีก็ไม่ใช่ลูกน้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ก่อนที่เราจะกลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็ควรจะคือถอดหัวโขนนะคะ หรือคนเรา คือรับตำแหน่งหน้าที่หลายอย่างก็คือจะมีหมวกหลายใบ มีหัวโขนหลายใบนะคะ ก่อนที่จะกลับมาบ้านเราก็ควรจะถอดหมวกใบนั้นเอาไว้ที่ทำงานนะคะ กลับมาบ้านเราก็คือเป็นแค่แม่คนนึง เป็นแค่สามีคนนึงนะคะ ที่เรา พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับลูกหรือกับภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีอะไรพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะการที่เราจะมาทำตัวเหมือนกับเป็นบิ๊กบอสที่บ้านนะคะ ก็ทำให้ความห่างเหินมันห่างออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาเล่าแบ่งปันนะคะว่าต่อให้คุณมีหน้าที่ที่ทำงานใหญ่โตขนาดไหน แต่ถ้าคุณกลับมาบ้านแล้ว คุณก็เป็นแค่ ภรรยาหรือสามี หรือเป็นแค่แม่ของลูก เป็นแค่พ่อของลูกเท่านั้นนะคะ แล้วครอบครัวเราก็จะใกล้ชิดสนิทสนมกัน แล้วก็อบอุ่นขึ้นนะคะ คือพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่า ทำตัวแบบเคร่งขรึมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจว่าคนบางคนคือแบบอยู่ที่ทำงานเครียดต้องรับภาระหน้าที่หลายอย่าง แต่พอกลับมาถึงบ้านเราก็ปล่อยวางนะคะ ที่ทำงานก็คือที่ทำงาน ที่บ้านก็คือที่บ้านนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราปล่อยพลังที่มันเครียดออกมา คนรอบข้างเราก็จะไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ ไม่กล้าที่จะไปปรึกษาหารืออะไรต่างๆเนาะ อันนี้ป้อมก็เลยอยากแค่มาเล่าแบ่งปันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องป้อมด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ